ผมไม่เคยคิดว่าเธอจะจำชื่อผมได้ นับประสาอะไรกับเรื่องอื่นๆ ครั้งแรกที่ผมเห็นเธอนอกบ้านเพื่อน มันที่ร้านกาแฟถนนที่ที่มักมีกลิ่นไหม้นิดๆ เหมือนเมล็ดกาแฟถูกทิ้งไว้นานเกินไปผมยืนต่อแถว เลื่อนหน้าจอโทรศัพท์แกล้งทำเป็นมีธุระที่อื่นลาเต้ขนาดกลาง ใส่น้ำตาล2ช้อนเธอพูดจากด้านหลังผม ผมหันไปแปลกใจที่เห็นเธออยู่ตรงนั้น ยิ่งแปลกใจเมื่อเธอยิ้มให้บาริสเตอร์ก่อนที่สายตาจะเลื่อนมาที่ผม รวดเร็วและไม่สะทกสะท้านเธอจำเครื่องดื่มของผมได้ แม่ของเพื่อน ยังชอบแบบเดิมใช่ไหม เธอถามน้ำเสียงสบายๆ เหมือนไม่ได้เพิ่งดึงอะไรบางอย่างในใจผมพยักหน้า ใช่ ผมคงเดาง่าย เธอยิ้มเบาๆ ไม่ใช่รอยยิ้มที่เรียกร้องความสนใจ แต่เป็นรอยยิ้มที่หลุดออกมาจากใจ ผมจับสายสะพายเป้แน่นเกินจำเป็น เรานั่งใกล้กันไม่ใช่โต๊ะเดียวกัน แต่ใกล้พอที่ผมเห็นเธอเก็บผมหลังหู ใกล้พอที่ได้ยินเสียงถอนหายใจเบาๆ เมื่อโทรศัพท์ของเธอสว่างขึ้น และเธอเลือกที่จะไม่สนใจผมพับผ้าเช็ดปากแล้วคลายออก แล้วพับใหม่เหมือนกำลังทำโอริกามิด้วยความตื่นเต้นเธอสังเกตเห็น สอบใหญ่เหรอเธอถามผมยักไหล่ อะไรประมาณนั้นความจริงคือผมไม่ได้มีใครถามถึงวันของผมมานานหลายสัปดาห์ ไม่จริงจังเพื่อนส่งข้อความมาแน่นอน แต่ทั้งหมดเป็นแค่เสียงวุ่นวายแผนล้อเล่นมีมเร็วๆเธอถามเหมือนจริงใจ ผมบอกตัวเองอย่าจ้องแต่สายตาผมมองกลับไปที่วิธีที่เธอถือแก้วกาแฟด้วยสองมือ รอยย่นรอบดวงตาที่ปรากฏเฉพาะเมื่อเธอยิ้ม เธอดูเหมือนคนที่ไม่พยายามทำให้ใครประทับใจอีกต่อไป และนั่นทำให้เธอเป็นคนที่ไม่อาจมองข้ามเราคุยกันเรื่องไม่สำคัญ สภาพอากาศเมนูใหม่เสียงเพลงในร้านที่ดังเกินไป ผมตอบสั้นๆเพราะถ้าพูดมากเกินไปมันจะเผยตัวตนผม เมื่อโทรศัพท์ผมสั่นผมไม่ได้ดูแค่พลิกมันคว่ำบนโต๊ะ เธอเห็นท่าทางนั้นและผมคิดว่าเธออาจถาม แต่เธอแค่พยักหน้าเล็กน้อยเหมือนเข้าใจความเงียบที่ตามมาควรจะอึดอัดแต่ไม่เลย มันเป็นความเงียบที่ทำให้คุณได้ยินเสียงช้อนขูด เสียงเครื่องชงกาแฟหรือเสียงคนขยับตัวบนเก้าอี้ เมื่อคิดจะไปแต่ยังไม่พร้อมสุดท้ายเธอมองนาฬิกาบนผนัง ฉันต้องกลับแล้วเธอยืนลูบเสื้อโค้ทด้วยมือที่วอกแวก ผมอยากพูดอะไรสักอย่างเพื่อรั้งเธอไว้อีกสักครู่แต่ผมไม่ทำ ผมแค่พยักหน้าและฝืนยิ้มที่รู้สึกเล็กเกินไปเธอลังเล กระเป๋าคล้องไหล่ครึ่งหนึ่งแล้วเธอก้มตัวลงเล็กน้อย น้ำเสียงต่ำลง ล็อกไว้ เธอพูด สายตาประสานกับผมทำให้หัวใจผมเต้นแรงเผื่อไว้ แล้วเธอก็จากไปกระดิ่งประตูดังก้อง และอากาศรอบตัวผมรู้สึกกว้างเกินไปผมเอ็นจีไอตรงนั้น จ้องผ้าเช็ดปากที่พับไว้ในมือสงสัยว่าเธอหมายถึงอะไร ทำไมมันรู้สึกเหมือนคำเชิญมากกว่าคำแนะนำ ผมไม่ได้เจอเธออีกเป็นสัปดาห์ไม่ที่ร้านกาแฟ ไม่ที่กล่องจดหมายหรือที่ไหนเลยผมบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร มันแค่การคุยครั้งเดียวแต่ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านโต๊ะมุมนั้น ผมครึ่งหนึ่งหวังจะเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนั้น มือกุมแก้วที่เย็นชืดไปแล้วเมื่อผมเจอเธออีกครั้ง มันไม่ใช่แผนเพื่อนขอให้ผมว่าไปหยิบของที่บ้าน สมุดจดวิชาเรียน แม่ของเขาเปิดประตูผมมัดผมไว้ ไม่มีเครื่องสำอางกลิ่นชาขิงลอยมาจากโถงทางเดิน มาเพื่อเขาเธอพูดไม่ใช่คำถาม ใช่ผมยกโทรศัพท์ขึ้นเขาบอกว่าสมุดอยู่บนโต๊ะ เธอหลบให้ผมเข้าไปบ้านเงียบในแบบที่ผมไม่คุ้น ไม่มีทีวีไม่มีเพลงแค่เสียงนาฬิกาในครัว เมื่อผมลงมาเธอยืนอยู่ในห้องนั่งเล่นดึงมุมพรมที่ไม่ยอมเรียบ ดูเหมือนมันชนะผมพูดก่อนจะห้ามตัวเองเธอยิ้มจางๆมันชนะเสมอโดยไม่คิดผมก้มลงช่วย นิ้วผมแตะนิ้วเธอสั้นๆขณะที่เราจัดพรมด้วยกัน ไม่มีอะไรมากไปกว่าผิวสัมผัสผิวแต่รู้สึกเหมือนอะไรที่เราไม่ตั้งชื่อ เรานั่งพักครู่หนึ่งแกล้งหายใจเหมือนเพิ่งวิ่งแข่ง เธอรินชาลงในแก้วสองใบที่ไม่เข้าชุดแล้วเลื่อนมาให้ผม ไม่ต้องอยู่ก็ได้เธอพูดแม้ว่าเพิ่งรินชาใบที่สอง ผมไม่รังเกียจเรานั่งเงียบจิบชา ผมเห็นกรอบรูปบนชั้นวางเธอกับเพื่อนผม เมื่อหลายปีก่อนเขาคล้องแขนรอบไหล่เธอ เธอดูต่างออกไปเบากว่าตอนนั้นคุณยังเด็กผมพูด โดยไม่รู้ว่ามันฟังดูยังไงเราทุกคนไม่ใช่เหรอเธอตอบเบาๆสายตายังอยู่ที่รูปหลังจากนั้นเขาคิดว่าฉันไม่เห็นเมื่อเขาเริ่มห่าง แต่ฉันเห็นมันแค่เกิดขึ้นผมไม่รู้จะพูดอะไร อยากบอกว่าผมก็เห็นผมรู้ว่ามันเป็นยังไงที่ห่างจากคนโดยไม่ตั้งใจ แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอผมถามแทนมันรบกวนคุณไหม ริมฝีปากเธอบีบเป็นเส้นบางๆครั้ง ส่วนใหญ่มันแค่เตือนว่ามันนานแค่ไหนแล้วตั้งแต่มีคนอยู่ด้วยจริงๆเธอไม่มองผมตอนพูดและผมไม่ถามต่อ แต่ห้องรู้สึกหนักขึ้นคำพูดของเธอเติมเต็มช่องว่างระหว่างเรา ผมจ้องที่มือของเธอรอบแก้วนิ้วโป้งลากขอบที่บิ่น ผมจินตนาการว่ายื่นมือไปวางทับมือเธอผมไม่ได้ทำ เมื่อผมลุกเพื่อจากไปเธอเดินตามมาที่ประตู สมุดของเพื่อนผมอยู่ใต้แขนหัวผมเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ได้พูด เมื่อผมก้าวออกไปเธอแตะแขนเสื้อผมเบาๆ นิ้วสัมผัสผ้า ระวังตอนเดินกลับ เธอพูด เกือบจะสบายเกินไปผมไม่รู้ทำไมช่วงเวลานั้นติดอยู่ในใจ บางทีเพราะรู้สึกเหมือนมีคนเห็นผมจริงๆ ครั้งต่อไปที่เราเจอกันมันไม่ใช่แผน มันไม่เคยเป็นผมหิ้วของจากร้านค้า เมื่อเห็นเธอบนระเบียงกำลังคุกเข่าซ่อมบานพับประตูที่หลวม ทำแบบนั้นจะปวดหลังนะ ผมพูดขยับถุงกระดาษในมือ เธอมองขึ้นมามีรอยฝุ่นบนแก้มแล้วใครจะซ่อมล่ะคุณเหรอ ผมวางถุงลงโดยไม่ตอบคุกเข่าข้างเธอ มือผมคว้าไขควงก่อนจะคิดซ้ำเธอไม่ห้าม แค่นั่งพิงส้นเท้ามองดูความเงียบระหว่างเราหนักแน่น ขาดตอนด้วยเสียงสกรูหมุนเป็นครั้งคราว เมื่อบานพับยึดแน่นผมยืดตัวเธอยืนด้วย ใกล้กว่าที่คาดครู่หนึ่งเราไม่ขยับ ผมได้กลิ่นน้ำหอมจางๆไม่หวาน เป็นกลิ่นที่ผมรู้ว่าจะจำได้แม้ในฝูงชนสายตาเธออยู่ที่ผมนานเกินไป ก่อนจะมองไปทางอื่นขอบคุณผมพยักหน้า ตระหนักถึงจังหวะหัวใจที่เร็วขึ้นเราแบกถุงของเข้าไปด้วยกัน เธอแกะของผมพิงเคาน์เตอร์แกล้งไม่จ้องที่การเคลื่อนไหวของมือเธอ ตั้งใจระวังเสมอหยุดชั่วครู่ก่อนวางอะไรลง เหมือนความเงียบต้องการการเติมเต็มคุณทำอาหารกินเองบ่อยไหมเธอถาม บางครั้งส่วนใหญ่เป็นพาสต้าถูกเธอยิ้มเงียบๆนึกออกเลย ตอนนั้นประตูหน้าบ้านเปิดเพื่อนผมลูกชายของเธอเดินเข้ามา หูฟังห้อยอยู่แทบไม่สังเกตเราอ้าวอยู่ที่นี่เขาพูดกับผม น้ำเสียงราบเรียบเหมือนการอยู่ของผมไม่ต้องอธิบาย เขาคว้าโซดาจากตู้เย็นและหายไปชั้นบนโดยไม่รอคำตอบ อากาศเปลี่ยนไปหลังจากนั้นเธอยังแกะของ แต่การเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเหมือนต้องรีบเสร็จ ผมบอกตัวเองให้ไปแต่ผมยังอยู่มองที่ไหล่เธอตึงขึ้น คุณควรไปเธอพูดในที่สุดไม่ได้ใจร้าย แต่มีความห่างที่ไม่มีมาก่อนผมอยากถามว่าเรากำลังทำอะไร ทำไมผมยังหาเหตุผลให้อยู่แต่คำพูดติดอยู่ ผมแค่พยักหน้าที่ประตูเธอตามผมออกมา บางทีตามนิสัยบางทีไม่ใช่คุณเงียบเธอพูดเบาๆคุณก็ด้วยมือเธอแตะมือผมขณะที่เธอเอื้อมไปที่ลูกบิด สัมผัสเพียงชั่วครู่แต่เราไม่ถอยทันที ผมรู้สึกถึงนิ้วเธอเกร็งแล้วคลาย ชั่วขณะโลกเหมือนแคบลงเหลือแค่ช่องว่างระหว่างเรา สายตาเธอเลื่อนไปที่ปากผมความคิดของผมไปที่ปากเธอ การหยุดที่ยาวเกินไปการก้าวไปข้างหน้าจะมากเกินไป การถอยหลังจะรู้สึกเหมือนสูญเสียแต่เธอถอนมือกลับก่อน น้ำเสียงมั่นคงแม้สายตาจะไม่ ล็อกไว้ เธอพูดเบาๆ แล้วปิดประตูผมยืนบนระเบียงหัวใจเต้นแรง สงสัยว่าถ้าเราไม่ขยับจะเกิดอะไรขึ้น บ่ายแก่ๆเมื่อผมเห็นเธออีกครั้งเธอนั่งบนม้านั่งหน้าระเบียง หนังสือปิดอยู่ในตักแม้ว่าผมสงสัยว่าเธอไม่ได้อ่าน แสงนุ่มนวลเหมือนทุกอย่างกำลังกลั้นหายใจ ผมหยุดที่ขอบทางเดินไม่แน่ใจว่าควรรบกวนเธอไหม เธอสังเกตเห็นคุณเดินอยู่ต้องการอากาศผมพูด จ้องหน้าจอมาทั้งวันเธอพยักหน้าแล้วตบที่ข้างๆผมก็นั่งเว้นระยะมากกว่าที่จำเป็นความเงียบยาว เธอลูบนิ้วโป้งที่สันหนังสือผมดึงตะเข็บแจ็คเก็ต เหมือนเราทั้งคู่รออะไรที่ไม่มีใครอยากตั้งชื่อ สุดท้ายเธอพูดคุณไม่ควรมาที่นี่บ่อย น้ำเสียงมั่นคงแต่กำหนังสือแน่นขึ้นผมรู้ ผมยอมรับแต่ผมไม่อยากอยู่ที่ไหนนอกจากที่นี่ สายตาเธอเลื่อนมาที่ผมรวดเร็วคมแล้วอ่อนลง เธอมองไปที่ถนนคุณไม่ได้หมายความอย่างนั้นผมหมายถึง คำพูดหลุดออกมาเร็วเกินไปจริงเกินไปผมเกือบกลืนมันคืน เธอยิ้มเบาๆแต่ไม่จริงคุณไม่รู้ว่าพูดอะไรคุณ20 21ผมขัดผมเธอไม่พูดต่อไม่ต้องพูด ความเงียบที่ตามมานั้นหนักกว่าคำพูดที่เราไม่พูด ผมมองหน้าเธอรอยย่นที่หน้าผาการกัดริมฝีปากด้านใน เมื่อเธอกำลังเก็บอะไรไว้คุณกลัวอะไรผมถาม ก่อนจะห้ามตัวเองเธอหันมาช้าๆการสูญเสียการควบคุมเธอกระซิบผมชะงัก เธอไม่เคยมองผมแบบนั้นดวงตาเปลือยเปล่าไม่มีกำแพง ชั่วขณะผมคิดว่าเธออาจยื่นมือมาชั่วขณะผมอยากให้เธอทำแต่เธอปิดตาถอนหายใจคุณทำให้ผมนึกถึงเวลาที่ผมคิดว่ายังมี ผมไม่รู้จะตอบยังไงอกผมเจ็บปวดระหว่างความรู้สึกผิดและความปรารถนา ผมอยากบอกว่าผมเข้าใจว่าผมรู้สึกแก่กว่าที่เป็น เงากว่าที่ควรแต่สิ่งที่ผมพูดได้คือคุณไม่ต้องแกล้งกับผม มือเธอขยับบนม้านั่งใกล้พอที่ถ้าผมขยับครึ่งนิ้วเราจะแตะกัน ผมจ้องช่องว่างนั้นลังเลคอแห้งหัวใจเต้นดัง เธอไม่ถอยชั่วขณะมันรู้สึกหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความใกล้ชิดสิ่งที่ไม่ได้พูดกำลังทะลักออกมา แล้วเหมือนนึกอะไรได้เธอดึงมือกลับไปที่ตัก คุณรู้ไหมว่ากำลังขออะไรเธอพูดเงียบๆไม่มองผม คำถามนั้นค้างอยู่ดิบและไม่จบท้าทายให้ผมตอบ ไม่กี่วันต่อมารู้สึกแปลกผมเดินผ่านระเบียงเธอหลายครั้ง ช้าลงทุกครั้งรอแสงจากหน้าต่างเงาหลังม่านไม่มีอะไร เธอไม่มาร้านกาแฟเก้าอี้ที่เธอมักนั่งว่างเปล่า นาฬิกาด้านบนดังกว่าปกติเหมือนกำลังนับการขาดหายของเธอ ผมบอกตัวเองว่าผมจินตนาการไปว่าเธออาจยุ่งหรือเหนื่อย หรือตัดสินใจว่าเบื่อความเงียบอึดอัดกับคนที่อายุน้อยกว่า แต่ความเงียบยาวและความหวังกลายเป็นอะไรที่หนักกว่า เมื่อผมเห็นเธออีกครั้งมันไม่เหมือนเดิม เธอโบกมือแต่จากระยะไกลพยักหน้าเรียบร้อยไม่มากกว่านั้น เธอดูสงบเกือบเหมือนซ้อมมาเหมือนเลือกเวอร์ชั่นของตัวเอง ที่รอดได้โดยไม่ต้องมองนานหรือประโยคครึ่งครึ่ง ยุ่ง เธอพูดเมื่อผมถามไม่มีคำอธิบายไม่มีช่องว่าง ผมอยากเชื่อแต่สายตาเธอเลื่อนผ่านผมเร็วเกินไป ต่อมาเพื่อนผมพูดอะไรบางอย่างพ่อมาเมื่อสัปดาห์ก่อน คงพยายามเกลี้ยกล่อมอะไรบางอย่างเขาพูดเหมือนไม่สำคัญ เหมือนเป็นแค่เสียงพื้นหลังในชีวิตเขา แต่มันติดอยู่ในใจผม แฟนเก่าน้ำหนักที่ผมไม่รู้ว่ายังวนอยู่ในวงโคจรของเธอ ผมทบทวนทุกอย่างการที่เธอปิดตาบนม้านั่ง น้ำเสียงเมื่อเธอบอกว่ากลัวเสียการควบคุม บางทีไม่ใช่ผมที่เธอถอนตัวจากอาจเป็นเขา หรือเงาของสิ่งที่เคยเป็นครั้งแรกผมไม่ได้เคาะประตู ผมไม่ได้รั้งอยู่ที่ประตูผมแค่เดินผ่าน แบกความเงียบของผมไปด้วยกลางคืนผมร่างข้อความ คุณโอเคไหมผมทำอะไรผิดหรือเปล่า ผมพิมพ์ลบพิมพ์ใหม่นิ้วโป้งค้างอยู่ที่ปุ่มส่ง แต่ผมทำไม่ได้มันรู้สึกเห็นแก่ตัว เหมือนขออะไรที่เธอไม่อยากให้ผมทิ้งมันไว้ในร่าง ไม่ได้ส่งโลกยังหมุนต่อการบรรยายธุระ บทสนทนาครึ่งครึ่งแต่ทุกอย่างเหมือนถูกวงเล็บ เหมือนประโยคจริงถูกขัดจังหวะผมไม่ได้ใจสลาย ผมรู้สึกเหมือนถูกหยุดชั่วคราวเหมือนชีวิตหลงลืมจบประโยค เย็นวันหนึ่งผมเดินผ่านร้านกาแฟอีกครั้ง ที่นั่งของเธอว่างเปล่าแก้วที่เธอเคยถือถูกแทนที่ด้วยแล็ปท็อปของคนอื่น ถอนหายใจของคนอื่นผมเดินต่อครั้งแรกที่ผมไม่หันมอง ฝนตกคืนที่เธอเปิดประตูอีกครั้งไม่หนัก แค่ทำให้อากาศมีกลิ่นคอนกรีตเปียกและดิน ผมไม่ได้ตั้งใจแวะไม่ได้ตั้งใจเจอเธอ แต่เธอยืนอยู่ในกรอบประตูผมเปียกจากการออกไปข้างนอก ดึกแล้วเธอพูดไม่ได้กล่าวหาแค่สังเกต คุณก็ด้วยผมตอบขยับตัวอย่างอึดอัดใต้กันสาด เรายืนตรงนั้นครู่หนึ่งฟังเสียงน้ำหยดจากราง สุดท้ายเธอถอยหลังเข้ามาเดี๋ยวเปียก แสงในครัวนุ่มนวลสีเหลืองตัดกับความมืด กาน้ำร้องเบาๆบนเตาเธอยุ่งกับการรินชา แต่มือสั่นเพียงเล็กน้อยให้ผมสังเกต ผมนั่งที่โต๊ะมองที่เธอหลบตาผม คุณเปลี่ยนไปผมพูดเงียบๆเธอชะงัก แก้วยกขึ้นครึ่งหนึ่งแล้ววางลง ฉันต้องเป็นเธอพูด คำนั้นหนักกว่าที่คาด ผมรอไม่ไว้ใจตัวเองที่จะพูดเธอมองผม ครั้งนี้ไม่มีระยะห่างที่ฝึกมาไม่มียิ้มสุภาพ แค่ความซื่อสัตย์ที่เหนื่อยล้าคุณเป็นเพื่อนลูกชายฉัน คุณเด็กเกินไปและฉันผ่านความผิดพลาดที่ไม่อยากทำซ้ำมาแล้ว ผมกลืนความจริงหนักแต่คุ้นเคยผมรู้ แล้วทำไมคุณยังอยู่ที่นี่เธอถาม น้ำเสียงนุ่มลงเกือบเปราะบางผมจ้องขอบแก้วที่บิ่น นิ้วโป้งกดลงไปเหมือนความกดดันจะช่วยยึดผมไว้ เพราะผมไม่รู้สึกเหมือนเป็นความผิดพลาดเมื่ออยู่กับคุณ ความเงียบยาวเติมเต็มด้วยเสียงฝนเคาะหน้าต่าง ผมครึ่งหนึ่งคาดว่าเธอจะให้ผมไปวาดเส้นให้ชัดเจน แต่เธอถอนหายใจพิงเคาน์เตอร์ไหล่คลายลงเล็กน้อย คุณรู้ไหมว่ามันต้องเสียอะไรแม้แค่นั่งอยู่ที่นี่กับคุณ ผมพยักหน้าแม้จะไม่เข้าใจเต็มที่ บางทีมันก็มีราคาสำหรับผมผมพูดแปลกใจตัวเอง แต่ผมไม่อยากแกล้งว่าไม่มีอะไรสายตาเธอจับจ้องผม มั่นคงและค้นหาผมรู้สึกเหมือนถูกเปลือยเปล่า อยู่นานไม่มีใครขยับกาน้ำดับลงด้านหลังเธอ หัวใจผมเต้นในลำคอดังจนผมแน่ใจว่าเธอได้ยิน สุดท้ายเธอเดินข้ามห้องวางแก้วตรงหน้าผมและนั่งลง ไม่ไกลไม่ไกลแค่อยู่ที่นั่นมือเธอวางบนโต๊ะ ฝ่ามือราบผมไม่ได้ยื่นมือไปแต่ไม่ต้องทำ เรานั่งแบบนั้นน้ำหนักของทุกอย่างถูกพูดออกมา เธอยิ้มเล็กๆเหนื่อยล้าโอเค แค่นั้นไม่มีคำสัญญาไม่มีคำประกาศ แค่คำเดียวเปราะบางเป็นมนุษย์พอ เวลาไม่หยุดเพื่อเรามันยืดยาวบางลงบางครั้งขาด มีสัปดาห์ที่เราแทบไม่คุยการโต้ตอบจำกัดแค่พยักหน้าเมื่อผ่าน และมีเย็นที่เงียบธรรมดาเมื่อผมพบตัวเองที่ระเบียงเธอ หรือเธอทิ้งกาน้ำไว้นานพอสำหรับสองแก้ว เราไม่เคยเรียกมันว่าอะไรไม่จำเป็นต้องทำ ผมจำได้เช้าวันหนึ่ง 8:47 น.แป๊ะ เพราะผมมองนาฬิกาเหนือเคาน์เตอร์ เมื่อพบเธอนั่งที่โต๊ะในครัวใจจดจ่อกับหนังสือพิมพ์ แว่นตาเลื่อนลงจมูกโดยไม่ถามเธอรินกาแฟดำ ไม่ใส่น้ำตาลใบที่สองให้ผมท่าทางเล็กน้อย แต่พูดมากกว่าคำสารภาพใดๆและผมอยู่ ไม่ใช่ในฐานะเพื่อนลูกชายไม่ใช่เด็กที่รั้งนานเกินไป แค่คนที่อยู่ในความเงียบมานั่งด้านนอกกลายเป็นของเราอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อคำสารภาพที่เกือบเกิดหรือหยุดชั่วคราวที่อันตราย แต่เพื่อดูถนนยามพลบค่ำแลกเปลี่ยนข้อสังเกตเล็กๆเกี่ยวกับเพื่อนบ้านสภาพอากาศไฟถนนที่เสียครึ่งครึ่ง ที่สว่างช้าไปหนึ่งจังหวะเธอเอนหลังครั้งหนึ่ง หลับตาบอกว่ารู้สึกง่ายขึ้นแล้วผมไม่ได้ถามว่าอะไร ผมรู้มีบางครั้งแน่นอนที่ความรู้สึกผิดยังเข้ามาใกล้ เมื่อลูกชายเธอโทรหรือเมื่อผมสงสัยว่าคนจะมองเรายังไง แต่ช่วงเวลาเหล่านั้นไม่ได้ครอบครองเรา มันมามันไปเหมือนฝนสิ่งที่อยู่คืออะไรที่เรียบง่าย จังหวะที่เราสร้างเสียงแก้วสองใบวางบนโต๊ะเดียวกัน มือเธอยื่นไปจัดหน้าหนังสือที่ผมทิ้งไว้ แจ็คเก็ตผมแขวนที่พนักเก้าอี้เหมือนมันอยู่ที่นั่นมาเสมอ เราไม่ตามหาท่าทางยิ่งใหญ่เราเลือกความเงียบ เย็นวันหนึ่งเมื่อฤดูร้อนกลายเป็นต้นฤดูใบไม้ร่วง เรานั่งข้างนอกอีกครั้งอากาศมีไอเย็นที่เตือนถึงวันสั้นลง เธอวางแก้วลงมองผมเหมือนครั้งแรก มั่นคงเกือบอยากรู้เหมือนเธอยังตัดสินใจ คุณไม่เคยตอบคำถามฉันเธอพูด อันไหน คุณรู้ไหมว่ากำลังขออะไรผมคิดถึงมัน ถึงเดือนที่ผ่านมาถึงคืนแห่งความเงียบ ถึงความรู้สึกที่เปราะบางและแน่นอนในเวลาเดียวกัน รู้ผมพูดในที่สุดรอยยิ้มของเธอเล็กเงียบและจริง เธอยื่นมือมาหาผมไม่ได้อย่างดราม่า ไม่เหมือนการกระทำสุดท้ายแค่การจับมือ อบอุ่นท่ามกลางอากาศที่เย็นลงและในขณะนั้น ผมรู้ว่าเราไม่ได้ถูกหยุดชั่วคราว เราแค่รอประทัดที่เหมาะสมเพื่อจบประโยค 2